สวัสดีครับ เจอกันกับผมอีกแล้วนะนายพุทธบุตรหนูอย่างนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องระบบสำรองไฟล์ของ Windows ซึ่งจะเป็น Windows เจ็ด แล้วก็ Windows แปด หรือเป็น เจ็ด กับ แปด นั่นแหละครับ ก็ยังไงดีครับ ยุคนี้เป็นยุคที่ Solid State Drive รุ่งเรืองหรือ เอส เอส ดี นะอย่างที่เห็นหลายๆคนก็เริ่มเอามาใช้กันแล้ว เพราะราคาเริ่มต่ำลง ทำให้ได้ความเร็วที่สูงมาก โหลดเข้า โอ เอส โหลดเข้าโปรแกรมอะไรทั้งหลายเนี่ยเร็ว ทะลุนรกเลยทีเดียวนะครับ ผมเองก็เอาพวก library ของ Lightroom แล้วก็อะไรก็ตามที่เป็น Database แล้วก็เป็นงานหลักๆ คือเอาเกมกับทุกอย่างไปไว้ที่อื่นหมด แล้วก็เอางานมาไว้ใน C ให้หมดเลย แล้วก็ใน Documents ก็มีนู่นนี่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ คือผมเอาทุกอย่างที่ผมมีความรู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้ความเร็วมาไว้ในนี้หมด แต่ทีเนี้ย มันยังไงครับ มันจะมาพูดทำไม คือ เอส เอส ดี เนี่ย อายุการใช้งานเขาโดยเฉลี่ยจะสั้นกว่า Hard Drive แบบ ถึกทนและดีอะนะ แล้วทีนี้ก็จะต้องมีการช่วยสำรองข้อมูลกันนิดนึง พอข้อมูลหายไปทีนี่ผมเดือดร้อนแน่เลย ซึ่งวิธีนี้จะเอาไปใช้กับ Hard Drive จานหมุนปกติก็ได้ครับ ก็ถือว่ากันเหนียวสำรองดีกว่าเรานั่งเฉยๆ แล้วปล่อยให้ข้อมูลมันหายไปเมื่อ Hard Disk พังใช่ไหม นี่ผมก็จะยก Hard Disk ลูกหนึ่งเลยครับ ขนาด ห้าร้อยกิกะไบต์เพื่อทำการ Backup และทีเนี้ยก็ต้องมาพูดก่อนคือ Windows เจ็ด และ แปด เนี่ย ระบบการ Backup จะต่างกัน อย่างที่เราเคยใช้ใน Windows เจ็ด เนี่ย Backup ทีมัน Backup ทั้งลูกเลย ทั้ง Image เลย เหมือนกับเราตอน Ghost เครื่องทั้งเครื่องอะ ส่วน Windows แปด เนี่ยเขาจะมี สอง ระบบเลยครับ ทั้งแบบ ยกลูก แล้วก็แบบ File History ก็คือเซฟเฉพาะพวก Documents แล้วก็พวก Profile ที่ลิงก์กับ Account ของเรา ซึ่งก็จะสะดวกเมื่อเราสั่ง Reset Windows เนี่ย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ของ Windows แปด เรา Reset ปุ๊บ เครื่องมันจะเหมือนลงใหม่หมดเลย เราแค่ Restore Profile เราขึ้นไป ก็จะได้ทุกอย่างกลับมาแล้ว นอกนั้นก็แค่ลงโปรแกรมใหม่ ง่ายมาก นิดเดียว นะ เราก็ไปกดเข้า Control Panel นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ System แล้วก็ดูที่ File History ถ้าเป็น Windows เจ็ด ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นี่อย่างที่เห็นนี่ที่ผมเปิดใช้ไว้แล้ว นะ ถ้าคุณเข้ามาครั้งแรกคุณจะเจอหน้าตาตรงนี้ กดสร้างเขาก็จะถามว่าจะเซฟทุกกี่นาที และจะใช้พื้นที่ของ Hard Disk เป้าหมาย เยอะแค่ไหน อาจจะเซฟไปที่ Network Drive ก็ได้ หรือว่า Hard Disk ในเครื่องก็ได้ และเซฟเวอร์ชันทั้งหมดย้อนหลังใช้เวลาแค่ไหน ย้อนหลังแบบ ตลอดกาลไปเลย สอง ปี หนึ่ง ปี เก้า เดือน หก เดือน สาม เดือน หนึ่ง เดือน ผมตั้งไว้ที่ สาม เดือน ซึ่งผมว่ามันก็สมเหตุสมผล อ่า กลับไป นี่คือ File History ซึ่งเป็นการ Backup เฉพาะ Document และ Profile นะครับ แล้วถ้าเป็น Image Backup ล่ะ ของ Windows เจ็ด เลื่อนมาข้างล่างซ้ายมือครับ จะมี Windows เจ็ด File Recovery กดเข้าไป ตอนแรกเนี่ยหน้านี้จะโล่งเลยว่างเปล่า ทีเนี้ยเราก็ต้องกดสร้าง นะครับ ก็เห็นไหมกด Change Setting ได้ นี่ก็จะเหมือนกับตอนเริ่มต้นเลย รอนิดนึง ยิ่งดิสเยอะยิ่งใช้เวลา นะครับ อ่ะ แล้วทีเนี้ยก็จะเห็นเลย มี ฮาร์ดดิสก์ให้ให้เราเลือกนะครับ เป็น partition ที่เราสร้างสร้างไว้ ก็ผม ยัดไว้ที่ตัวเนี้ย โอ เอส Backup ซึ่งตอนแรกมานี่ฮาร์ดดิสก์โล่งเลย พอสั่ง Backup ตัวนี้ลงไป คือเราสามารถตั้งค่าได้ละเอียดมากนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะ นี่ก็เป็นลูกที่ไม่มีอะไรเลย มีแค่ ไฟล์ที่ Backup ไว้อย่างเดียว ทั้งไฟล์ History แล้วก็ Image ผมเอายัดมาที่นี่หมดเลย จาก สี่ร้อยหกสิบห้า เหลือ ก็เหลือแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คือใช้ไปถึง สามร้อยกิกะไบต์เลยทีเดียว จากพื้นที่ เอส เอส ดี ที่ผมใช้ไปเกือบ สองร้อย นะ ซึ่งผมว่ามันคุ้มค่านะครับ ข้อมูลเราเราต่อให้เราแบบโดดตึกตายข้อมูลมันก็ไม่กลับมาด้วยซ้ำ นี่เราสละฮาร์ดดิสก์ลูกเดียว ข้อมูลเรา ปลอดภัย เสียหายยังไงก็ย้อนเวลาไปแค่นิดเดียว นะ เราสามารถตั้งเวลา backup ได้ นี่นะแล้วเราสามารถสั่ง create เป็นครั้งคราวได้ด้วย โดยที่ไม่ตั้ง auto backup คุณเห็นหรือเปล่า เนี่ย ก็สามารถแบบครั้งเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย นะ คือเราไม่ต้องเปิดระบบตรงนี้ก็ได้ กดปุ๊บ เซฟครั้งเดียว เหมือนกับเราลง Windows ใหม่ๆ เสร็จมาปุ๊บ กด Backup เผื่อ Windows พัง หรืออยากลงใหม่ก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาลงพร้อมโปรแกรม เราสั่ง Restore ตรงนี้ขึ้นมา จบเลยครับ มันต่างกับ System Restore มากนะ มันเป็น Image Backup ของ System Drive ทั้งลูกอะ แล้วก็ตรงนี้ มันจะเป็น Repair Disk ในการสร้าง Repair Disk เนี่ย เราต้องใช้ ดี วี ดี Drive ขึ้นมา เพื่อ boot เพื่อ restore ไฟล์พวกนี้แต่จริงๆ เราจะใช้แผ่น Windows ในการ restore ก็ได้นะครับ นะ ฟังแล้วก็คร่าวๆแล้วกัน ลองเล่นดูก่อนแล้วจะเข้าใจ บางอย่างพูดไปลอยๆ ก็ ก็ได้แต่ฟังใช่ไหม ก็ลองเล่นกันดู ลองใช้กันดู มันมีประโยชน์มากจริงๆ และเขาแถมมาให้ใช้ฟรีกับ Windows นะครับ นะ เราเสียเงินซื้อ Windows กันหลายพันบาท ลองใช้กันดู ข้อมูลคุณจะปลอดภัยมากขึ้น และอุ่นใจมากขึ้น ใช้ เอส เอส ดี กันนี่ปกติเสียวสันหลังวาบกันตลอดแหละ ไม่รู้จะพังเมื่อไหร่ นะ ตอนนี้ก็อุ่นใจกันแล้วครับ ลองใช้ดูนะ แล้วไปเจอกันใหม่นะครับ กับผมนายพุทธบุญนุยังในวิดีโอหน้าๆนะครับ สวัสดีครับ